สวัสดีครับผมJOETHz ครับคลิปนี้มีข่าวของเกม GTA 6 มาฝากนะครับ หลังจากที่ตัวเกมได้เปิด trailer แรกมาแล้วนะครับ ทุกคนน่าจะอยากเล่นมากๆเลยเนาะและทีนี้ครับคนที่มีเครื่องเกมอยู่นะทั้ง PC ทั้งพวกเกมคอนโซลต่างๆนะครับ ก็คิดอยู่เนาะว่าเฮ้ยมันจะลงให้เครื่องเราหรือเปล่านะในคลิปนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าเกม GTA 6 ภาคนี้จะลงให้กับเครื่องไหนบ้างเนาะและแน่นอนนะครับเป็นข่าว Official ด้วยนะครับแบบ 100% เลยเนาะเป็นข่าวที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าโพสต์เองโดยทาง Take-Two เลยนะครับ นี่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ มีลิงก์อ้างอิงโดยตรงจาก Take-Two เนาะ Take-Two บริษัทแม่จาก Rockstar นะครับ ไม่ใช่ Tattoo วงที่ร้องเพลงขาหมูนะครับแม่จะเอาฮาไปไหนพี่ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยละกันนะครับ ข่าวอาจจะยาวนิดนึงเนาะก็คือ GTA 6 ภาคนี้นะครับ ประกาศเรียบร้อยแล้วนะ จะลงในปี 2025 นะครับทุกคนนี่วางจำหน่ายเกมในปี 2025 นะ ตอนนี้ 2023 ใช่ไหมก็นับไปประมาณสัก 2 ปีนะครับทุกคนแหม2 ปีน่าจะเก็บตังค์อัพคอมรอได้นะครับ แต่อาจจะมีข่าวร้ายจากฝั่ง PC นิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากเขาประกาศมาแล้วนะเขาจะลงให้กับเครื่อง PlayStation 5 ก่อนนะครับ และอีกเครื่องหนึ่งที่โชคดีนะครับ ก็จะเป็น Xbox Series X กับ S 2 Series เลยนะครับ แต่สำหรับใครที่นะ อันนี้ขนลุกเลยว่ะสำหรับใครที่ใช้ PlayStation 4 อาจจะเล่นได้นะครับ เพราะว่า Series X กับ S นะมันแรงไม่เท่ากันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือ ไอ้ X นี่มันน่าจะแรงเท่า PlayStation 5 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนาะใช่ไหมและส่วน Series S เนี่ยมันน่าจะแรงเท่า PlayStation 4 นะครับผมคิดว่านะผมก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับทาง Xbox เท่าไหร่เนาะแต่ จากที่เรา แบบว่ารู้จักเรื่องเกมมาเนาะแสดงว่าไอ้ X กับ S นี่สเปคมันไม่เท่ากันใช่ไหมดูดิผมยังสับสนเลยนะครับทำไมเขาไม่ใช้เลข 1 2 3 เหมือน PlayStation เนาะจะได้รู้นะว่าอันไหนแรงกว่าเนาะและสำหรับใครที่ใช้ PlayStation 4 นะครับอาจจะยิ้มแก้มปริเหมือนกันนะครับ เนื่องจากเขาบอกว่าแพลตฟอร์มของ PlayStation น่ะเป็นเครื่องหมายการค้าที่ดีของ Sony นะครับ และแน่นอนว่า PlayStation 4 กับ PlayStation 5 นี่ก็เป็นอีกเครื่องเกมคอนโซลที่สำคัญนั่นเองครับ แสดงว่าเขาอาจจะลงให้ PlayStation 5 ก่อนนะ แล้วค่อยไป port ลง PlayStation 4 อีกทีหนึ่งนะครับ ผมคิดว่านะ เขาน่าจะไม่ทิ้ง Play 4 หรอกนะครับ เพราะว่าเครื่องมันก็แรงอยู่เนาะ แล้วก็มันรันเกมโหดๆได้ตั้งหลายเกมเนาะใช่ไหม ก็คิดว่าจะน่าจะเล่นได้นะครับ ส่วนข่าว Official อย่างที่บอกไปนะครับ ยืนยันอีกรอบหนึ่งนะว่า Play 5 กับ Xbox Series X กับ S ได้เล่นก่อนนะครับ และหลายคนน่าจะอยากรู้นะว่า PC จะได้เล่นตอนไหนนะครับ บอกเลยว่าได้เล่นตามหลังนั่นเองครับ และแน่นอนนะสำหรับใครที่ใช้ PC อยู่นะครับ ก็น่าจะอยากรู้นะครับว่านานไหมหรือว่าเมื่อไหร่นะ กว่ามันจะมาลง PC ใช่ไหมก็มีเพจหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเกมถูกบอกด้วย V2 นะครับนี่พี่เขามีตั้ง 3V เลยเนาะก็ไปกดติดตามได้นะครับ ผมก็ติดตามอยู่นะครับเขาก็รวบรวมมาให้ดูนะครับว่ากว่าจะออกในแต่ละภาคนะนานแค่ไหนนั่นเองครับ อันนี้เป็นข่าวที่โคตรดีเลยเนาะ ก็มาสรุปกันเนาะสำหรับภาค 3 นะครับกว่าจะลงให้เครื่อง PC ได้เล่นนะครับ ก็ใช้เวลาถึง 7 เดือนเลยนะครับ ลงให้ Play 2 ก่อนเนาะแต่ Play 2 ได้เล่นก่อน รอถึง 7 เดือนเลยนะส่วนภาค Vice City ก็ 7 เดือนเหมือนกันครับ ส่วนภาค PCJ เสื้อกล้ามก็ใช้เวลาถึง 8 เดือนนะครับ เริ่มนานแล้วนะครับพี่ ส่วนภาค 4 นะครับ หรือว่า IV พี่นิโก้เนี่ยก็ใช้เวลา 8 เดือนเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะข่าวร้ายนิดนึง เนื่องจากภาค 5 นี้ใช้เวลา <laughs> มากกว่า 1 ปีกับอีก 7 เดือนเลยนะครับ ลงให้ Play 3 กับ Xbox ได้เล่นก่อนนะนี่ไง เหตุการณ์มันคุ้นๆนะครับแหมเหมือนที่คุยกันไว้จริงๆเลยนะครับ และก็ใช้เวลาถึง 1 ปีกับอีก 7 เดือน กว่าจะลงให้กับ PC นั่นเองครับ และในเพจนะครับเขาก็แถมให้ด้วยนะครับว่า Red Dead Redemption นี้นะครับ ก็ลงให้เครื่อง PlayStation 4 กับ Xbox One ได้เล่นก่อนเนาะและค่อยมาลงให้กับ PC ได้เล่นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใช้เวลาถึง 1 ปีกับอีก 1 เดือนเลยทีเดียวเชียวนั่นเองครับ นานจัดๆเลยเนาะคิดว่าต้องไปดาวเครื่อง PlayStation 5 หรือว่า Xbox มาเล่นแล้วนะครับ จังหวะนี้นะครับ และข่าวในคลิปนี้ก็ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าในลิงก์ข่าวนะมันไม่ได้บอกแค่จะลงให้กับเครื่องไหนเท่านั้นนะครับ มันก็มี วิสัยทัศน์นะของกรรมการหรือว่า CEO นะของ Rockstar นะครับนี่คุณแซม เฮาเซอร์นั่นเองครับแซม เฮาเซอร์นะทุกคนน่าจะคุ้นๆหูนะครับเขาก็ได้กล่าวว่า GTA 6 เนี่ยยังคงพยายามต่อเนื่อง และพวกเราก็ผลักดันในสิ่งที่ยอดเยี่ยมออกมาเกี่ยวกับเกม Open World นี้ และพวกเราก็ตื่นเต้นมากที่จะได้แสดงวิสัยทัศน์ใหม่ๆให้กับผู้เล่นอย่างพวกคุณเขาก็จะบอกประมาณนี้นะครับ แต่เสียงอาจจะไม่หล่อเหมือนผมว่าไปนั่นนะครับ และในเกม GTA 6 ภาคนี้นะครับ ก็จะพาทุกคนไป อยู่ในเมืองนะครับฟลอริดานั่นเองครับ แต่ว่าเมืองฟลอริดาในเกม GTA 6 นะมันจะใช้ชื่อเมืองว่าเลโอริดานะครับเลโอริดานะหรือว่าเลโอริดานี่เองครับ อ่านยากๆนะครับเลโอนีดา อ่านยากมากเลยนะ เราอาจจะอ่านสั้นๆว่าเมืองเลโอแล้วกันนะครับ <laughs> พบว่านะครับ แล้วก็เมืองเลโอนี้นะครับก็เป็นที่ตั้งของเมืองไวท์ซิตี้เลยนะครับแสดงว่าเมืองเลโอนี้ก็คืออยู่ในชายหาดนั่นเองครับแถว Hotel Ocean World นะไม่ใช่ดิ Ocean View Ocean World มาจากไหนวะ <laughs> มั่วจริงๆเลยและ ที่นี่นะครับก็เต็มไปด้วยแสงนีออนยามค่ำคืนนั่นเองครับนึกว่าพัทยานั่นเองเนาะ และนี่แหละก็จะเป็นซีรีส์ล่าสุดของเกม GTA ภาคนี้นะครับและที่สำคัญนะครับเดือนนี้ ทุกคนน่าจะอยากรู้นะว่าทำไมเขาถึงเปิด trailer หรือว่าเปิดเผยตัวเกมของเกม GTA 6 มาในเดือนนี้นะครับมันมีเหตุผลด้วยนะครับก็คือเดือนธันวานี้นะครับก็เป็นเดือนที่ครบรอบ 25 ปีของสตูดิโออย่าง Rockstar นั่นเองครับนี่ก็คือเขาทำมาแล้ว 25 ปีนะครับเลขสวยนะถ้าออก 26 นี่อาจจะไม่สวยใช่ไหมเขาก็ พยายามออกในเดือนนี้ให้ได้นะครับและในที่สุดนะครับก็ออกตอนปลายปีเนาะ และ ไอ้ Rockstar นี้นะครับเขาก็ยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่จะขายเกมนี้ให้กับทุกคนนะครับสรุปง่ายๆเลยแบบนี้แล้วกันนะครับเตรียมเงินไว้ นะครับทุกคนโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปหน้ามีอะไรอีกเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม